ตัดละ เสียงปืนใครเบเรียวอ่ะ เสียงปืนใครเบเรียวอ่ะ
มัน
เจ็บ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 มากเจ็บมากอยู่ข้างบนเห็น
เฮ้ย
น้อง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 
จับไอ้เฟิร์สขวามือเองนะตรงนี้ตรงมาร์ค
ไม่ช้าก่อนช้าก่อนเหลือตัวเดียว
หมดไอ้เหี้ยมาดิสัตว์
พี่โคตรเจ็บโคตรเจ็บโดนไปสองนัด เชื่อผมยิงลงผมวะน่ะ ชุบได้นะ
มาดิเหี้ยรีเฟกรู้จักเปล่ารีเฟกไปรู้จักเปล่าอย่ายิงกูอย่ายิงกู เฮ้ยหมดตีไปดิอย่าโหล ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
ทหารที่ไหนเปลี่ยนกระสุนมีเสียงกันปะ สวยครับ มันไอ้นี่เหรอมันไปแล้วเหรอตัวที่ยิงอ่ะ
ยังครับยังอยู่ครับผม ยัง สวยพี่
โอเค
กับผมเลยใกล้ๆผม
เบอร์ไหน
เบอร์อะไรครับ
เบอร์สี่
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
SKS
อ่ะช่วย อุ้ย
อุ้ยอยู่ไหนครับ
อยู่ไอ เหลี่ยมนั่นเลยพี่ ระวังนะ
โอเคโอ้ยของผมไม่เห็นวะ
เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้ มา
อุ้ย
ทางเบอร์สี่
กำลังวิ่งไปครับ
เออสวยพี่
ตายเหรอ
ไม่มี
มีแล้วมีแล้ว สวย ครับ
เอามาเลยเหลือตัว
เจ็บแล้วเจ็บ
ตุกตุกตุกมาตุกมา
มันจะทำอะไรอ่ะมันจะทำอะไรอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ สวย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 
มีคนลงหลังปะวะ
สวยพี่ เจ็บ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 
เฮ้ยมันชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อน
ข้างหลังข้างหน้าเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นปะ โอ้เจ็บเจ็บ
ไม่ใช่ตัวเดียวแล้ว
ระวังระวัง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งหัวแตกดาวหนึ่ง
ไป
ใครควันมันเนี่ยโอ้โห
ผม กันเพื่อนไว้
ดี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 แล้วดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ผมโดน
มันช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่
โอเคครับ
องศานะองศานะองศาเท่าไหร่ ขาหนึ่งเฮ้ยมันโดนวงดอง
แบบนี้ปะ
เดี๋ยวตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งแล้วอยู่ข้างบนวิ่งอยู่บนเขา เราดักยิงหัวอยู่ โอเคปั๊มไปปั๊มไป โอเคน้องอีกตัวหนึ่งน็อก M24 หัวแตกโอเค เฮ้ยผมเห็นตัวนั้นเห็นตัวนั้น ตายหมดตายหมดตายหมดป่ะ
โอ้ยโอ้ย
บนบ้าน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 หายแล้ว
นี่
น็อกไปดิสัตว์
ในบ้าน
ขวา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 
เบอร์หนึ่งพ่อมึงตาย
นะยา เปิดระวัง
อยู่ข้างบ้านพี่หน้าบ้าน หน้าบ้านนี้พี่เฟิร์ส นั้นสิ เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณนั้นสิอ่ะ
สวย
เหยียบมิดพี่เหยียบมิด
ข้างหน้าข้างหน้าเจ็บยิง เจ็บยิงเจ็บยิง
น็อกน็อก
สวย เฮ้ยสองคนมาได้แล้วเฟิร์ส
รับมาได้ติด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
น็อกไปดิสัตว์ น็อกไปหนึ่ง หมดหมดหมด ชุบชุบไปชุบไปชุบ
เร็วเร็วต้องเอาให้ได้ มันเข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้
น็อกสอง อุ้ยไกลๆยิงมา เห็นละผมรัดได้
โอ้ยเฮียรถอะไรวะเนี่ย
น็อกไปหนึ่ง
ปาก
น็อกไปหนึ่ง
อย่างนี้ได้ไงวะ
โอ้ย
คนยิงอยู่เดินขวางเฉยคืออะไรเนี่ย โอ้ผมปาไฟไปพี่ ขวางลำกล้องเลย
โอ้ยเฮีย
บ้านเหลืองบ้านเหลืองบ้านเหลือง เปิด
เห็นแล้วพี่
เอาให้ได้ไอ้น้อง มันซ้ำพี่เออ
มันอาจจะเนียนก่อนพี่ก็ได้
โอ้พ่อมึงดิเหี้ย โอ้ โดดไปปุ๊บตายเลย ใช่มันจะบีบมาอยู่เนี่ย
เอาลงดิ น็อกแล้วอีกตัวหนึ่งบนรถบนรถ เออเฮีย สัตว์
เกือบแล้ว
เฮียอะไรวะเนี่ย เฮีย
โอ้
เฮ้ย
โห
ไปดักเลย
ให้กูตายเหอะขนาดนี้
เก็บเสียงพี่
เสียงนัวไอสัตว์
เจ็บแล้วตัวนึง
เอาถอยถอยถอยเข้ามา
น็อกสอง
พี่เปลี่ยนกระสุน
เอา
เอ้ย
อยู่หลังเนินนั่นแหละอยู่หลังเนินอยู่หลังเนินทางซ้ายนั่นแหละ
แต่ก่อนคนหนึ่งได้ปะ
เปลี่ยนก่อนนะ
แต่ก่อนแต่
พี่อ้ำสโมก
ล็อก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 
พี่ต้องเล่นพี่
แป๊บนึง สองตัวไม่ใช่
เดี๋ยวรอ
โอ้ยเฮียโคตรลาว ขับ อีกตัวนึงพี่ สารเลวไอสัตว์ยิงกูก่อนนะไอ้เหี้ย
ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะ
เออไอ้เหี้ยนอนสักทีนี่สัตว์
อ่า
อยู่ในบ้าน
ไป
ปล่อยพี่เฟิร์สเข้ามาคนเดียว
Think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
พี่อ้ำสองบ้านนั้นหน่อยพี่มีคนเปล่ามันเข้าไปยัง
You say you disapprove, I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions,
เฮ้ยขอซ้
ลงมาพี่
แป๊บเงียบก่อน
Maybe you can fake it, but you're never gonna make it.
ำซ้ายซ้ายซ้ายวิ่งซ้าย
Just gonna take that.
เออไอ้ตา
It all back. Don't tell me you believe that.
ไอ้เหี้ยความกลัวเป็นสิ่งที่
Are you just gonna take that? Or will you fight back?
น็อกมอไซค์น็อก
Yeah. Or will you fucking fight? Or will you fucking fight back? Are you just gonna take that? Make them take it.